เอาจุดโทษนะจุดโทษ
จะทำการยิงจุดโทษนะครับสำหรับการยิงจุดโทษนะครับ วันนี้คู่นี้เป็นคู่แรกการยิงจุดโทษจะยิงจุดแรกนะครับ3-3 นะครับ3คนก่อนนะครับ 3คนแรกหลังจากเสมอ3คนแรกเสมอยังเสมอกันอยู่ก็จะทำการยิงในจุดที่2นะครับเป็น
ฮะ ไฮ
sudden death นะครับยิงแบบ one by one นะครับในจุดที่2นะครับก็รบกวนผู้ตัดสินนะครับ ลองเช็คดูว่าจุดขาวไหวไหมถ้าจุดขาวไม่ไหวก็ขยับมาเป็นลายของเส้นสนามก็ได้ครับ ในจุดที่2นะครับแต่จุดแรกตรงนี้เลยครับ
ก้าวอย่าลืมก็คือว่าให้จับ คนยิงก่อนพอยิงเสร็จคน หลังจากยิงเสร็จยิงเข้าแต่แล้วเขาดีใจอะ
วันนี้อากาศร้อนนะครับฝ่ายจัดมีน้ำแข็ง
จับมา ให้สุดเลยมาให้สุดจนเขามาถึงแถวอะ
เตรียมไว้ให้นะครับอยู่ทางด้านหลังของกองอำนวยการนะครับ
ให้เขาดีใจเดินกลับมาจนถึงแถวเลยเด้อปากก็จับไปจนถึงแถวแล้วไอ้ก้าวจับไปถึงแถว แล้วค่อยไปตามจับคนจะยิงใหม่อีกคนหนึ่ง เออเนี่ยตอนนี้จับอันนี้ก่อนจับ
เรียบร้อยนะครับ พิษณุโลกจูเนียร์ขึ้นนำไปก่อน1-0จากการยิงคนแรก
เอาไปกลับไปเร็ว โอเคพอไปสุดพอสุดปุ๊บเราค่อยกลับไปนะ
นี่เลยครับทีเด็ดเลยครับน้องของขวัญ ชอบสไตล์การเล่นมากเลย
พยายามจับให้อยู่กับกลางตลอด เก้า
รู้สึกว่าจะเป็น leader มากในการเล่น เสมอ 1-1 ครับ
น้องๆห้ามเข้ามาในนี้นะเดี๋ยวไฟช็อตไป
คนที่ 2 ของ
หนูหนู ไปเดี๋ยวไฟช็อตครับ
พิษณุโลก จูเนียร์ครับ หนูไปนู่นลูกคนที่2โอ้โหแรงเยอะ โอ้โห อันนี้ต่อให้นะครับต่อให้ไม่ใช่อะไรพอดียิงแรง ตกใจหมดบอลไหล ขึ้นนำมาแล้วนะครับ2-1คนที่2ของตากอะคาเดมี่ครับ ยิงเข้าเสมอครับ
เอ้จับไปเลยเออดีอย่างนี้ละเก้า
โอ้โห ผู้รักษาประตูเซฟได้ครับอ่านทางถูกนะครับลูกนี้
ปันจับไปให้สุดปันจับไปให้สุดคนเดินหนึ่งแถวอ่ะ
ถ้ายิงเข้าจะ เป็นทาง
โอเค
พิษณุโลกจูเนียร์นะครับ ถ้าลูกนี้เข้าชนะเลยครับไม่เข้าเสมอครับ ต้องเซฟช่วยทีมก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ
จับแล้วเดี๋ยวตีไกล
เป็นทางพิษณุโลกจูเนียร์นะครับเอาชนะจุดโทษไปได้
เอ็มกลับมาตรงกลางเอ็ม
3-2ครับ สำหรับตากอะคาเดมี่ยังเหลือ